ข้อต่อไปครับ ข้อนี้เขาบอกว่า ลูกบอลมวล แปด กิโลกรัม ปริมาตร ศูนย์จุดศูนย์หก ลูกบาศก์เมตร ผูกกับเชือกยาว ยึดกับก้นสระ ทำให้ลูกบอลจมทั้งลูก หากเชือกตึงเนี่ยแรงดึงเชือกเป็นเท่าไหร่ เขาบอกว่าทำการทดลองในในน้ำ ข้อนี้อ่านโจทย์แล้วสิ่งที่น้องควรทำคือ เขียน Free Body Diagram ซะ ถ้านี่คือก้นสระ แล้วก็มีเชือกผูกกับลูกบอลใช่ไหมครับ จะเห็นได้ว่าเชือกตึง พอเชือกตึงปุ๊บเนี่ยแสดงว่าลูกบอลเนี่ยเรารู้ว่าเราเรารู้อะไรแล้วว่า ลูกบอลเนี่ย ต้อง ความหนาแน่น น้อยกว่าของเหลวที่ ใส่มันอยู่ อ่าถ้านี่คือระดับน้ำก็คือใน น้อยกว่าของเหลวตัวนี้แน่ก็คือน้ำใช่ไหมครับลูกบอลเนี่ยต้อง ความต้องความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเพราะว่าลูกบอลเนี่ย มันจะลอยขึ้นไปแต่มีเชือกดึงเอาไว้ใช่ป่ะอ่า พอเราเขียน Free Body Diagram ได้ดังนี้แล้ว ขั้นต่อไปคือ อ่ะแตกแรงใช่ป่ะถ้าเรามองที่ลูกบอลเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรมั่งครับ มันก็ต้องมี แรงตึงเชือกซึ่งออกจากวัตถุที่สังเกตเสมอใช่ไหม แล้วก็มีแรงเนื่องจาก โลกดูดลูกบอลหรือ น้ำหนัก อ่ะยังไม่พอ ต้องมีแรงที่ พาให้ลูกบอลเนี่ยลอยขึ้นไปคือแรง B อ่ะ ใช่ป่ะ โอเคจะเห็นได้ว่าข้อนี้ครับมันสมดุลยังครับ สมดุลแล้วใช่ไหม อ่ะ พอมันสมดุลแล้วจะได้ว่าแรงขึ้นเท่ากับ แรงลง ใช่ป่ะ อ่ะ ง่ายนะครับข้อนี้ก็แทนค่าครับแรงขึ้นมีอะไรบ้างครับมี B แรงลงมีอะไรบ้างครับมี เอ็ม จี แล้วมี T อ่ะแทนค่าไป อ่ะ B คืออะไรครับ B คือแรงเนื่องจาก ของเหลวกระทำต่อวัตถุหรือว่าแรงลอยตัวใช่ไหมก็คือโร ของของเหลวชนิดนั้น V ของวัตถุที่จมแล้วก็คูณ G M ก็คือมวลของวัตถุใช่ไหมครับ M คือเท่าไหร่ครับ คือ แปด กิโลกรัม G คือ สิบ T เนี่ย เขาให้หาใช่ไหมครับ อ่า ก็ทิ้งเอาไว้ อ่า พอได้มาถึงขั้นนี้แล้ว เราก็แทนค่าต่อครับ โลของของเหลว คือความหนาแน่นของของเหลวใช่ไหม ของเหลวชนิดนี้คือ น้ำใช่ป่ะ คือ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ปริมาตรที่จมคืออะไรครับ ปริมาตรที่จมคือ ศูนย์จุดศูนย์หก ลูกบาศก์เมตรเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หก ลูกบาศก์เมตร คือปริมาตรทั้ง ทั้ง ทั้งก้อนของลูกบอลใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ทั้งก้อนของลูกบอลเนี่ย ปริมาตร ศูนย์จุดศูนย์หก ดังนั้น แต่ว่าจากรูปเนี่ยครับ มันจมทั้งก้อนใช่ไหม ดังนั้นปริมาตรทั้งก้อนก็คือปริมาตรที่จมด้วย ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หก แล้วก็คูณ G คือ สิบ เท่ากับ แปด คูณ สิบ บวกด้วย T อ่ะ หนึ่งพัน คูณ ศูนย์จุดศูนย์หก ได้ เท่าไหร่ครับ อ่า หก หกร้อย แล้วก็ แปด คูณ สิบ ได้ แปดสิบ บวก T T ก็คือ หกร้อย ลบ แปดสิบ ใช่ป่ะครับ ก็คือ ห้าร้อยยี่สิบ นิวตัน อ่า เราก็จะตอบว่าแรงดึงเชือกเนี่ยมีค่า ห้าร้อยยี่สิบ นิวตัน อ่า ซึ่ง จะเห็นได้ว่าลูกบอลเนี่ยความความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจริง เพราะว่าถ้าเราลองเอาค่าที่ได้มาพิสูจน์ดู อ่ะ เราสมมุติว่าเราหาความหนาแน่นของลูกบอลนะ ความหนาแน่นของลูกบอลคือมวลของลูกบอล ส่วนด้วยปริมาตรของลูกบอลใช่ป่ะ มวลของลูกบอลคือ แปด ปริมาตรคือ ศูนย์จุดศูนย์หก คือ หก คูณ สิบ กำลังลบสอง ใช่ป่ะ ก็คือ สอง สี่ แปด สอง สาม หก ก็คือจะประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสาม อะครับ กิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันน้อยกว่า หนึ่งพัน ใช่ไหมครับ พอมันน้อยกว่า หนึ่งพัน ปุ๊บเนี่ย เกิดการลอยขึ้น แสดงว่าข้อเนี้ย เราคิดถูกใช่ป่ะ ความคิดของเราถูกคือ Free Body Diagram ต้องเขียน ในลักษณะนี้ ใช่ไหม อ่า มาดูทวนข้อนี้อีกทีหนึ่ง ข้อนี้ก็อ่านโจทย์ก่อนครับ อ่านโจทย์แล้วก็เขียน Free Body Diagram แตกแรงให้ครบ จะเห็นได้ว่าข้อนี้ วัตถุกำลังจะลอยขึ้นไปแต่มีเชือก ดึงอยู่ด้านล่างทำให้วัตถุไม่สามารถลอยขึ้นไปได้ ใช่ป่ะ แตกแรงแรงดึงเชือกทิศทางออกจากวัตถุเสมอ อ่ะจะได้ว่าแรงขึ้นเนี่ยเท่ากับ แรงลง แรงขึ้นเท่ากับแรงลงแรงขึ้นมีอะไรบ้างแรงขึ้นมีแรงลอยตัว แรงลงมีแรงเนื่องจากโลกดูดวัตถุหรือน้ำหนักบวกด้วย แรงดึงเชือกที่เราต้องการทราบค่าอ่ะ แรงลอยตัวคืออะไรครับก็คือความหนาแน่นของของเหลวปริมาตรที่จมคูณกับ ค่า G อ่ะที่เหลือก็แทนค่าธรรมดา ก็จะได้ T ออกมาเป็นห้าร้อยยี่สิบนิวตันที่จริงโจทย์ข้อนี้จบแค่ตรงนี้แต่ว่าข้อแต่แต่ว่าตรงเนี้ยพี่พิสูจน์ให้ดูว่า ลูกบอลเนี่ย ความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำจริงจึงเกิดเหตุการณ์นี้ได้โอเคปะอ่าข้อนี้ก็ตอบ ความตึงเชือกแรงตึงเชือกเป็น ห้าร้อยยี่สิบนิวตันครับ